Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ในช่วงฤดูหนาวของโอเปอร์นอกจากหุ่นภาคยูนิคอร์นที่กำลังทยอยเข้ามาก่อนช่วงปีใหม่นั้น มันก็ยังมีหุ่นอีกตัวหนึ่งที่มีให้เปิดเป็น step การันตีถึง สี่ step ในช่วงที่ตู้ Resale Type สี่ Defensor A Unit เข้าอยู่นะครับ ก็เหมือนกับตู้แซกสองโดเซนที่ผ่านมาครับ มันจะเป็นตู้ step up สี่ ครั้งที่ทุก step จะมีการการันตีหุ่นตัวนี้ ซึ่งจะมีสิ่งที่แตกต่างแค่เลเวลในแต่ละ step ที่เปิดไปนั่นเอง แล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็เปิดเป็นพิธีพอเอาแค่ step เดียวมารีวิวให้ผู้คนฟังกันว่าหุ่นมันคู่ควรที่จะเปิดไหม กับหนึ่งในหุ่นจากภาคเกมมือถือที่ห่างหายกันไปนานในเกม แล้วก็อย่าเข้าใจผิดเพราะว่านี่คือ Engage Gundam แล้วก็ยังได้ติดตั้งอุปกรณ์ติดตามคล้ายๆกับของ Engage Zero อย่าง Engage Gundam Incom Type นี่ก็เป็น Engage Gundam ที่ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ Quasi Psycho Mill แบบเดียวกับ Engage Zero Incom ถ้าเป็นตัว Engage Zero Incom มันจะเป็นหุ่นที่จะทดลองเทคโนโลยี Psycho Mill ภายใต้แผน Bishop โดยที่ตัว Engage Gundam นั้นก็จะอ้างอิงจากข้อมูลนี้ โดยอย่างแรกตัวหุ่นไม่ได้มีการติดตั้ง Mega Particle Cannon หกลำกล้องทั้งแขนสองข้าง คล้ายๆกับมือของจีอองแบบเดียวกับของ Engage Zero จึงได้มีการติดตั้ง Mega Particle Cannon ตรงฝั่งของ Core Fighter แทน และทำให้แขนทั้งสองข้างนั้น สามารถใช้งานได้อย่างอิสระ และ Mega Particle Cannon นั้นก็ยังสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบต่างๆ ได้ ทั้งแบบเป็นอาวุธติดตามจู่โจม หรืออาวุธติดตามระยะประชิด ด้วยการทำงานควบคู่กับไซโคมิล แล้วมันยังสามารถยิงได้แม้ว่าจะติดอยู่กับ backpack ทำให้ความสามารถของมันนั้นยิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีกสำหรับ Engage Gundam Incom Type ที่มีในเกมนี้มีทั้งหมด สี่ เลเวลด้วยกันอย่างที่บอกไป เลเวลแรก cost ห้าร้อยห้าสิบ เลเวลสอง cost หกร้อย เลเวลสาม cost หกร้อยห้าสิบ และเลเวลสี่ cost เจ็ดร้อย เป็นหุ่นสายเหลือง ก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น beam rifle ประจำตัวของ Engage Gundam มีทั้งหมด ห้า นัดเป็นแบบ E-Pack ยิงนัดเดียว stun และยังตามมา Beam Saber ฟันได้แค่ทีเดียว แล้วอย่างต่อมา Vulcan ทั้งหมด สี่สิบ นัด ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดถึงจะ stun ได้ แล้วอย่างต่อมา Double Beam Cannon ตรง backpack ข้างหลัง บังคับชาร์จยิงเท่านั้นถึงจะยิงออกไปได้ ซึ่งระหว่างที่เราชาร์จนั้นสามารถเดินไปชาร์จไปได้ แล้วไม่ยิงออกไป ก็จะเป็น beam stun หนัก ซึ่งสามารถทะลุได้ด้วย แล้วก็อาวุธต่อมา Double Mega Particle Cannon ซึ่งจะเป็นแบบยิง เวลายิงออกไปก็ จะเป็นการยิงออกมาทั้งหมด สอง นัด ถ้าโดนเต็มๆ ก็สามารถ stack ได้ถึง สอง ใน สาม แล้วก็อย่างต่อมา Double Mega Particle Cannon แบบติดตามได้ อันนี้คืออาวุธติดตามอย่างแรกของตัวหุ่นนะครับ เมื่อเราปล่อยออกไป ก็จะเป็นการส่ง Double Mega Particle Cannon ออกไปยิงทั้งหมด สาม ครั้ง ถ้ายิงโดนเต็มชุดสามารถ stack ได้ถึง สอง ใน สาม แล้วก็ Wireless Double Beam Saber ก็มาจากตัว Double Mega Particle Cannon ซึ่งเวลาปล่อยออกไปก็ เหมือนกับพวกอาวุธติดตามที่เป็นรูปแบบระยะประชิดทั้งหลาย ถ้าหากชนโดนศัตรูก็สามารถทำให้ชะงักได้ แล้วก็อาวุธติดตามอย่างสุดท้าย Incom ก็จะเป็นการปล่อย Incom ออกไปทั้งหมด สอง ลูก ยิงออก สอง ครั้ง ถ้าโดนเต็มๆก็สามารถ stun ได้ หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ก็ตัวหุ่นอย่างมากก็มีแค่ Force Injector ที่สามารถพุ่งแทรกไปมาได้ แล้วก็ Balancer ที่สามารถฟันได้หลังจากที่พุ่งเสร็จ แล้วตัวนี้ก็สามารถพุ่งบนอากาศได้ ทีนี้ก็ดูท่าเคาน์เตอร์ ก็จะเป็นท่ารำ combo ดาบ และแน่นอนมันก็ต้องมี skill แบบเดียวกันเลย อย่าง Overload เราสามารถกด touchpad เพื่อนับถอยหลัง ยี่สิบห้า วินาที อาวุธที่เป็นแบบ overheat ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทั้ง beam ข้างหลังเอ่ย Double Mega Cannon ไม่ว่าจะเป็นแบบยิงหรือว่าปล่อย ก็จะใช้โดยที่กินหลอด overheat น้อยลง และเมื่อ skill Overload ทำงานในช่วงระยะเวลาหนึ่ง อาวุธทุกๆอย่างที่ว่ามานั้นจะเข้าสู่การ overheat เป็นเวลานานชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งมันก็จะเหลือแค่อาวุธที่ใช้ได้เพียงแค่ Beam Rifle Beam Saber Vulcan แล้วก็พิเศษเลย Wireless Double Beam Saber ที่ไม่น่านับเป็นการใช้ beam แบบ Overheat นะครับ ทุกๆอย่างคุณมองดูไปแล้วมันก็คือ Engage Zero Incom ที่เวอร์ชันที่อาวุธดีกว่า แล้วก็หลากหลายกว่า ถ้า Engage Zero มันออกแบบมายังไงเนี่ย Engage ก็ได้มันก็จะมีของที่ดีกว่าเล็กน้อย ก็ไม่แปลกอ่ะ อันนี้ก็ cost เยอะกว่า มันก็ต้องมีลูกเล่นอะไรที่มากกว่าตัว ห้าร้อย อยู่แล้ว ในเมื่อเป็นหุ่นที่เน้นไปในด้านการปล่อยอาวุธติดตามเนี่ย มันก็จะมีทั้งอาวุธหลายๆอย่างที่เราสามารถปล่อยเนียนๆในตอนที่ชุลมุนได้ แถมยังมีปล่อยให้ถึง สาม อันเลยทีเดียวงั้นเรามาพูดถึงวิธีการเล่นคร่าวๆแล้วกันว่าเราต้องเล่นยังไงบ้าง ถ้าหากเราอยู่ที่ไกลๆหรือว่ามือกำลังว่างเนี่ย หัวใจหลักสำคัญของตัวนี้นั้น นอกจากที่เป็นอาวุธติดตามแล้วก็ Double Beam Cannon เนี่ยแหละ เป็นอาวุธที่เรียกได้ว่ามันแม้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จแป๊บหนึ่งถึงจะยิงออกไปได้ แต่ด้วย damage ของมันที่สามารถทำได้ แล้วก็ด้วยความที่เป็นปืนเดียวในตัวที่สามารถ stun หนักได้ แล้วก็มีความสามารถทะลุได้ด้วย มันก็ถือว่าเป็นอาวุธหลักเน้นเปิดได้อย่างดีเลย และที่สำคัญมันก็คือมัน reload ไวมากๆ แบบยิงไประลอกหนึ่งเสร็จปั๊บ เราอาจจะวนไปใช้อาวุธอื่นสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็วนกลับมาใช้อาวุธนี้ต่อได้เลยทันทีอ่ะอย่างสมมุติเราชาร์จ Beam Cannon ได้แล้วยิงโดนศัตรู เราก็เปลี่ยนไปใช้อาวุธติดตามที่มีทั้งหมดเน้นทำ damage จากการปล่อยของได้เรื่อยๆ ตัวมันแตกต่างจาก Engage Zero Incom ตรงที่ว่ามันมีอาวุธที่สามารถ stun ได้ไม่ต้องรอชาร์จจนเต็มอย่างเดียวไม่ต้องรอหวังพึ่ง stack เหมือนตัวเก่ามันยังพอมีอาวุธที่สามารถ stun ได้ทันทีบ้างส่วนอาวุธติดตามแต่ละอย่างใช้ยังไงบ้างอย่างแรก Double Mega Particle Cannon ก็จะเป็นการส่งไปยิงต่อก็จะเน้นการทำ damage แต่ว่าจะเอามันแบบสมมติเราปล่อยแล้วก็พัวควบคู่กันไปช่วยทำ stack ก็ได้อย่างต่อมาก็ Violet Double Beam Saber ขึ้นชื่อว่าเป็นอาวุธติดตามที่ปล่อยไปแล้วจะทำ damage โจมตีระยะประชิดสามารถเอาไว้เปิดหรือว่าปล่อยดักคนที่จะเข้ามาหาเราชะงักแป๊บหนึ่งแต่เวลาเราปล่อย Violet Beam Saber เนี่ยมันจะช้านิดนึงจึงไม่เหมาะสำหรับเอาไว้ซ้ำตอนศัตรูล้มเท่าไหร่ถ้าจะให้ดีเอามาปล่อยดักตอนที่ศัตรูกำลังเดินน่าจะหวังผลได้มากกว่าแล้วก็อย่างสุดท้าย Incom อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าจะเอามายิงทำ damage หรือว่าเอามา stun แต่มันก็จะไม่มีอะไรมันไปกว่าการที่เราปล่อยทุกๆอย่างตามที่ว่ามานั้นหมดเราก็จะได้อภิมหากรรม stun lock นั่นเอง ส่วนเรื่อง combo ยิง stun ฟันล้มอะไรก็เหมือนเดิมอาจจะแบบยิงให้ครบชุดแล้วก็ถอยออกมาตั้งหลักใหม่ไม่ต้องเป็นต้องทำเต็ม combo ก็ได้เพราะว่าอย่าลืมเราเป็นหุ่นเหลืองแต่เอาจริงๆนี่พวกหุ่นตระกูล Engage Gundam นี่ถ้าฟันก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วส่วนที่เหลือก็ถ้าหากอยู่ในจังหวะที่แบบว่าเรากำลังจะตายอยากจะใช้เฮือกสุดท้ายในการรีบทำ damage ให้ได้มากที่สุดหรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธบางอย่างในช่วงที่อาวุธแต่ละอย่างนั้นยังไม่พร้อมก็สามารถกด overload เพื่อเร่งการทำ damage ได้เลยทันทีแต่เอาจริงๆสำหรับตัวผมตัวนี้เนี่ยปกติของมันก็โหลดแป๊บนึงก็เสร็จอยู่แล้วไม่ได้มีความรู้สึกแบบเราเดือดร้อนเรื่องของขาดระหว่างทางเลยอาจจะมีแบบบางจังหวะที่เราต้องเปิดเพราะช่วงศัตรูกำลังชุลมุนก็ได้แต่นั่นแหละมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับในกรณีที่เราต้องการใช้อาวุธฉุกเฉินนะครับก็โดยรวมแล้วมันเป็น Engage Zero Incom ที่อัปเกรดขึ้นมาถามว่ามันคู่ควรแก่การเปิดไหมสำหรับใครที่อยากจะหาหุ่นห้าร้อยห้าสิบสายเหลืองเล่นในช่วงที่แบบว่าเกราโดก้าไซโคมิวกำลังเป็นใหญ่เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่อาวุธโดยรวมเนี่ยมันพอสามารถเอาตัวรอดจากหุ่นพวกนั้นได้บ้างก็แบบมีทั้งอาวุธติดตามมีทั้งอาวุธยิงไกลที่สามารถ stun หนักได้แต่ใดๆก็คือถ้าหากเราเปิดก่อนได้เปรียบนะซึ่งไม่ต้องพูดถึงเวลาทำ damage ใส่หุ่นฟ้าถ้าเราปล่อยของครบทุกอย่างรับรองว่าแป๊บเดียวก็รีด damage ได้หมดเกลี้ยงแล้วอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มหุ่นเหลืองในคอร์สห้าร้อยห้าสิบมาให้มีหน้ามีตาบ้างส่วนคอร์สหกร้อยเป็นต้นไปนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะเปิดมาเพื่อเอาสีสันในชีวิตเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแต่ในคอร์สห้าร้อยสิบมันก็ถือว่าเป็นหุ่นที่โอเคเลยตัวหนึ่งงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Engage Gundam Incom Type นั้นผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ Engage Gundam Incom Type ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่น level หนึ่งคอร์สห้าร้อยห้าสิบ part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้เพิ่มยิงเรียงไปเลย สี่ สาม สอง หนึ่ง Auxiliary Generator Level สี่ Thruster Level สอง กับ หนึ่ง แล้วก็เกราะ Level ห้า เหมือนตอน Engage Zero ผมก็จัด part แบบนี้เหมือนกันนะ เพิ่มยิงอย่างเดียว รีอาวุธ Overheat ได้ไวขึ้น Thruster เยอะๆ จะได้เอาไว้หนีพวกหุ่นแดง หรือว่าไปไหนมาไหนได้ แล้วก็เลือดอีกนิดๆหน่อยๆส่วนเรื่องอาวุธก็อาวุธทุกอย่างก็เป็นอาวุธประจำตัวของ Engage Gundam ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Beam Rifle Beam Saber แล้วก็อาวุธรองเกือบจะทั้งหมดที่เป็นของร่าง Incom Type ส่วนเรื่อง skill ก็มี High Performance Radar Level หนึ่ง จะขยายการทำงานของเรดาร์ตั้งแต่ สามร้อย เมตร จนถึง สามร้อยห้าสิบ เมตร Observational Data Link Level หนึ่ง สามารถให้เพื่อนร่วมทีมเห็นเลือดของอีกฝั่งหนึ่งบนเรดาร์ได้ Scouting Parallel Processing Device เมื่อเราอยู่ในโหมดที่กำลัง scope อยู่ก็สามารถเห็นเรดาร์ได้ด้วย ลดแรงกระแทกขา Level หนึ่ง Quick Boost Level หนึ่ง ก็ลดระยะเวลาการกระโดด สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โห อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับหุ่น แต่ว่ามันก็ยังมี Anti Blast Stabilizer ที่จะกันการชะงักเวลาที่มีหุ่นใกล้ๆระเบิดนะ skill นี้ขนาด New Gundam ยังมีเลยนะเออก็จะมี Balancer ที่สามารถฟันหรือชนหลังจากที่กระโดดหรือว่าพุ่งเสร็จได้ แล้วก็ Force Ejector ที่สามารถพุ่งซิกแซกไปมาได้ มา ทีนี้ก็มาพูดถึง สอง skill ที่น่าสนใจของตัวนี้กันอย่าง Overload Level หนึ่ง เมื่อในการกด Thrust Pack ก็จะเป็นการฟื้นฟูอาวุธที่ต้องใช้เกจแบบ heat ทั้งหมด แล้วก็เข้าสู่โหมด Overload เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า วินาที ปริมาณการกินหลอด heat เวลาใช้อาวุธก็จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ skill นี้ทำงาน และเมื่อ skill นี้ทำงานจนครบเวลา อาวุธทั้งหลายที่ใช้หลอด heat ก็จะเข้าสู่การ overheat เป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่ง skill นี้ไม่สามารถทำงานซ้ำได้จนกว่าหุ่นของเราจะพัง แล้วก็อีก skill หนึ่งที่เหมือนจะแบบกลัวหุ่นมา reload ไม่ทันใช่ไหมก็อีก skill หนึ่งเลยอย่าง Thrust Based Fire Cooling System skill ที่ไม่เคยแปลถูกในเกมสักทีหนึ่ง ในขณะที่เราพุ่งก็ตัวหุ่นของเราก็จะฟื้นฟูหลอด heat และการ overheat ได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ประมาณนี้ เอาเหอะการมาของ Engage Gundam Incom ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจอะไรมาก สักวันหนึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเข้าเกมมา ในฐานะ Engage Gundam ที่เวลาเข้าเกมนี้ทีไรก็เก่งหมดทุกตัว ที่เหลือก็คือ Engage Gundam หลายๆตัวที่ในมือถือเนี่ยก็ยังมีอีกหลายร่างเหมาะที่จะเอามาลงในเกมนี้บานไทยเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Engage Gundam Incom Type นั้นเมื่อได้ลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ แต่นี่หุ่นก็แบบว่าหยิบมาปกติแล้วนะ อยากเปิดอยากเปิดเพลงจีเลคอนน่ะ แต่เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เหมือนตอน ไอ้นั่นอีก เดี๋ยวเหมือนตอนไอ้เล่น คอนกันดั้มอะ วันนั้นโหอุตส่าห์นั่งเล่นมาราธอนแม่ง โดนลิขสิทธิ์ทีผมหงอยเลย ไม่โดน รีบไป เอออย่างน้อยปืนก็ reload ไว มีหุ่นอึดอาดตัวหนึ่ง โดน วิ่งยังไม่ยิงแรงสัตว์เลยอ่ะยิงใส่บูจี ไปเลย ไว้อันหนึ่งเอาไม่ทัน ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน อะไรอะไร เออปืนมันรีไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้ปืนยิงหนักเนี่ย นึกว่าแป๊บเดียวหาย ไอ้แป๊บยิงแป๊บเดียวก็ไอ้นี่ละ อ้าว ไม่เป็นไร ตกใจเลย เอออินกิตซีโร่ ของดีประจำคอหกร้อยเลยหุ่นแดงอ่ะ ไม่ใช่เฮียเดลต้าใครกาวไทยแล้วลงไปนอนกับพื้นอ่ะ ยิงต่อเออเนี่ยผมว่าปืนนี้แม่งได้ใช้บ่อยมากเลย ปืนไหลมันอ่ะ แตก เออเริ่มเข้าทางละ ถึงวะถึง ถึงเอาไม่ถึงเออล็อกไปแล้วแต่ไม่โดน ถอยไปก่อน เนี่ยกาบาลีอีกรอบนึงละโอเคกูได้วิธีการเล่นละ เฮียติดโล่ โอ้ย ไปเลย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 เอาให้เยอะเอาให้เยอะ โอ้โหเฮียเลือดเลือดเลือดที่หายไป มีใครแอบหลังบอกว่าไม่มี ไปเลย แม่มีมาทำกิ้งไอ้เหี้ย ปิ้วปิ้ว ไม่เป็นไรพี่ ผมไม่แคร์ กูยืนสู้มึงได้มึงไม่มีกิ้ง อ้าวขอโทษพี่ โอเคได้ได้ได้เริ่มเข้าที่เข้าทางละ เดี๋ยวนะกูขอโดนก่อนขอโดนก่อนเออ โดนเพื่ออะไรโดนเพื่ออะไร พี่ทำมาหากิน ซ่อมแวะซ่อมแป๊บหนึ่ง ไปเล่นต่อ ตัวนี้อยู่ไหวไหมก็ก็ถ้าไม่โดนไม่โดน เอ่อเกียร์โดก้า เอ่อคุมกำเนิดก็เล่นได้ ตอนนี้เริ่มเริ่มหาความสนุกได้ละ พี่นำหน่อยได้ป่ะ ผมอยากยิงอ่ะ ถอยก่อน แม่งคนมองเยอะ เฮียคุณอันตรายกูนี่หว่า เฮ้ยใครยิงกูอะ ไม่ให้ยิงไม่ให้ยิงโอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ช้าไป โอ้กูโดนล้อมละ แต่ไม่เป็นไร อ้าวอุ้ยอุ้ยขอขอก่อนขอก่อนขอก่อนขอโอ้ โอ้กูแตกเลย เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม แวะไปยิงแค่นี้แหละพี่ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เออ มึงเอาไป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  อ๋ออันนี้ยิงไม่ได้เออ ฟิวฟิวลืมลืมว่าส่งอยู่ของอยู่ เออ กูได้ยิงกูได้ยิงฟรีแล้วโอ้ย perfect กันดั้มหรอไอสัตว์ perfect กันดั้มหรอ perfect กันดั้มหรอ แตก แตกแตก มึงมามึงมา นี่นะเหลือแค่ชักดาบเหลือชักดาบเหลือยักดาบเฮ้ยแล้วใครมาเกิดใครมายึดบ้านตรงนี้วะ เดี๋ยวก่อน อยู่ตรงนี้แหละเชื่อผมไม่ต้องไปหรอก <laughs> อยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวแม่งมาเกิดตรงนี้ หกร้อยห้าสิบเล่นตัวไหนดีครับเล่นตัวไหนชอบตัวไหนหยิบมาเลยฮะ ผมไม่รู้หรอกว่าหกร้อยห้าสิบในดวงใจของคุณเป็นตัวอะไร รอมันมารอมันมานี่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 รอมันรอมัน เหี้ยมันอยู่กันสเปซสปามาก อือหือ ปิ้วปิ้วอุ้ยเหี้ย perfect กันดั้ม ไม่โดน แนะนำหุ่นของร้านสิบหุ่นฟ้าครับมีตัวอะไรมั่งอ่ะในในนั่นอ่ะ ผมไม่รู้หรอกว่าแนะนำไปแล้วมันจะมีคุณจะมีหรือเปล่าอ่ะ ต้องช่วยๆกัน โอ้ย โอ้ยเหี้ยปืนไม่ออก ชิบหายกูโดนลุม เอามึงทำไมอะฮะ โอ้แตก <sighs> ฟินสัตว์เลยอะได้ได้เอาปืนหยอดได้เอาปืนหยอดใส่ Perfect Gundam อะโคตรฟินเลยอะ <laughs> damage แสนครับผม โอ้เข้ามือปั๊บนี่ ของของออกเลยอะโอเคผมได้ตาเอาไปลงเอาไปลงในคลิปละเดี๋ยวเอาตานี้ไปลงดีกว่า
今回の戦闘報酬です。
เอ้ยมันลงได้ป่าวะ เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันมีไลท์หลุดด้วยอะแป๊บหนึ่งอะ เฮียแล้วไม่รู้ว่าตอน